ทาสรักคุณหนูเฟยตอนที่19ผมไม่ใช่ญาติของเฮียครับ เฟยทำอะไรแทบไม่ถูกเพียงแค่ได้ยินคำถามของทียักษ์ แฟนของเจ้าของเกาะอย่างนั้นหรอ ว่ายังไงครับ หนูเฟยยินดีจะเป็นแฟนกับเฮียไหมครับ ทียักษ์ถามขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นว่าเด็กตรงหน้าเงียบไปทางในใจก็รู้สึกกลัวขึ้นมากลัวว่าน้องจะปฏิเสธเพราะดูเหมือนมันจะเร็วเกินไปที่เขาจะขออีกฝ่ายเป็นแฟนทั้งที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะขอจีบแท้ๆแต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะก็เด็กตรงหน้าเขาต้องการอยากจะได้สถานะ ที่จะอยู่ที่นี่แล้วมันจะมีสถานะไหนที่เหมาะสมกับน้องมากกว่า แฟนของเจ้าของเกาะล่ะ คือเฟยไม่ ขอร้องหนูเฟย อย่าเพิ่งปฏิเสธเฮียได้ไหม เอากลับไปคิดดูก่อนแล้วค่อยให้คำตอบเฮียทีหลังก็ได้ ไม่ต้องรอให้น้องพูดจบทียักษ์ก็รีบพูดสวนขึ้นกลัวว่าน้องจะปฏิเสธเขา เฟยจะบอกว่า เฮียว่าเราทานข้าวกันก่อนเถอะนะ พูดจบทียักษ์ก็ยื่นมือไปตักปลาหมึกตัวหนึ่งวางลงบนจานของน้องก่อนจะก้มหน้าทานอาหารในส่วนของตัวเอง เล่นเอาเฟยอึ้งจนทำอะไรไม่ถูกเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมให้เขาพูดอะไรออกมา แถมยังลนลานราวกับว่ากลัวเขาปฏิเสธนักหนาให้ตายเถอะตัวก็โตแต่ทำไมถึงได้ทำท่าทางเหมือนลูกหมาอย่างนั้นล่ะ เฟย คิดทั้งยกมือขึ้นปิดปากของตัวเองเพื่อกั้นขำปล่อยให้เวลาผ่านไปสักพักถึงได้เอ่ยพูดขึ้น เฟยตกลงครับ ทียักษ์ถึงขั้นทำช้อนในมือของตัวเองล่วงลงที่โต๊ะทันทีที่ได้รับคำตอบจากน้องก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นมองแล้วเอ่ยถามย้ำเพื่อความแน่ใจ เมื่อกี้หนูเฟยว่าอะไรนะ เฟยบอกว่าเฟยตกลงครับ หมายถึงตกลงเป็นแฟนเฮียน่ะเหรอ ก็ใช่ก็เฮียขอผมเป็นแฟนไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่แต่เฮียไม่คิดว่าหนูเฟยจะตกลง พูดแบบนี้หมายความว่าเฮีย หวังให้เฟยปฏิเสธหรอครับ เฟยทำหน้างอให้กับคนตรงหน้าแต่ทว่าทียักษ์ ไม่ทันได้สังเกตสีหน้าของน้องเพราะเขากำลังโฟกัสอยู่ที่คำพูดของเฟย นี่หนูเฟยยอมเรียกเฮียว่าเฮียแล้วเหรอ ก็แค่เรียกเฮียเองจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นครับ ไม่ให้เฮียตื่นเต้นได้ยังไงล่ะ ก็หนูเฟยบอกว่าจะเรียกเฮียแค่คนที่ชอบ กับแฟนของตัวเองนี่ ก็ถูกแล้วไงครับ ก็ตอนนี้เฟยตกลงเป็นแฟนกับเฮียแล้ว เฟยจะเรียกเฮียว่าเฮียก็ไม่เห็นจะแปลก พูดไปก็เขินไป ถึงจะพอดูออกว่าอีกฝ่ายชอบเขา แต่ก็ไม่คิดว่าทียักษ์จะชอบเขามากขนาดนี้ แค่เขาเรียกว่าเฮียก็ทำท่าทางตื่นเต้นดีใจ หูตั้งห่างกระดิกราวกับหมาตัวโตที่ได้รับขนมจากเจ้าของ นั่นสินะ ก็ตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วนี่ งั้นเฮียขอจูบได้ไหม เฮ้ย เฮียจะทำอะไรครับเนี่ย เฟยเบิกตาโพลงอย่างตกใจ ก่อนจะยกมือดันหน้าของอีกฝ่าย ที่โน้มเข้ามาหาเขา ให้ตายเถอะ ชอบทำอะไรให้เขาตกใจอยู่เรื่อยเลยนะ นิดเดียวก็ไม่ได้หรอ แค่หอมแก้มก็ได้ เฮียจะบ้าเหรอครับกำลังทานข้าวกันอยู่นะ หนูเฟยกลัวสกปรกเหรอ เดี๋ยวเฮียเช็ดปากก่อนก็ได้ แค่หอมแก้มนิดเดียวเอง ไม่เอาครับ เฟยเพิ่งจะตกลงเป็นแฟนก็คิดจะจับเฟยกินแล้วเหรอ คราวนี้ไม่ใช่แค่มือข้างเดียวแล้วที่ยกขึ้นดันหน้าของทียักษ์ แต่เฟยยกมือทั้งสองข้างขึ้นดันหน้าของอีกฝ่ายไว้ เนื่องจากทียักษ์ดูเหมือนจะตั้งใจหอมแก้มเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้กลัวว่าแก้มของเขาจะสกปรกจากคราบอาหารบนปากของอีกฝ่าย แต่อยู่ดีๆเล่นเข้ามาจู่โจมกันเวลาทานข้าวแบบนี้ มันก็เกินไปหรือเปล่า เขาไม่เอาด้วยหรอกนะ ก็ได้ เฮียไม่หอมก็ได้ ทำหน้าอะไรของเฮียครับ แล้วเฮียทำหน้ายังไงเหรอ ก็ทำหน้าเหมือนหมาหงอย นี่หนูเวยว่าเฮียเป็นหมาเหรอ ไม่ได้ว่าครับ แค่บอกว่าเหมือน เฮ้อ มันก็จริง เฮียคงจะเป็นหมาจริงๆนั่นแหละ อยากจะเลียหน้าเจ้าของ เจ้าของก็ไม่ให้เลีย เฟยถึงขั้นพูดอะไรไม่ออก ทันทีที่คนตัวโตยอมรับตรงๆว่าตัวเองเป็นหมา เกินไป นี่มันเกินไปแล้ว ชอบเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นเขาบอกให้เป็นหมา ก็ยอมเป็นง่ายๆ ไม่หือไม่อือ หนูเฟยเป็นอะไรไปครับ หรือว่าเฮียพูดอะไรผิดไปเหรอ เมื่อเห็นน้องเงียบไป ทียักษ์ก็แสดงสีหน้ากังวลออกมา ก่อนที่เฟยจะยกมือโบกไปมาเป็นเชิงปฏิเสธ เปล่าครับ เฮียไม่ได้พูดอะไรผิด งั้นทำไมหนูเฟยถึงเงียบไปล่ะ เฟยก็แค่เขิน เอ๊ะ หนูเฟยเขินเฮียเหรอ ทียักษ์แสดงสีหน้าดีอกดีใจออกมาอย่างปิดไม่มิด เมื่อรับรู้ว่าน้องเขินตัวเอง แสดงว่าตัวน้องก็ชอบเขาอยู่มากเหมือนกันสินะ เพราะถ้าไม่ชอบก็คงไม่เขิน หยุดเลยนะครับ ไม่ต้องมาล้อเฟย เฮียไม่ได้ล้อ เฮียแค่ถามเพื่อความแน่ใจ ว่าหนูเฟยเขินเฮียหรือเปล่า ไม่เอาไม่คุยเรื่องนี้แล้ว เฮียก็หยุดพูดเลยนะ ทานข้าวไปเลย เดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก เฮียว่าวันนี้เฮียจะไม่ไป ทำไมหรอครับ เฟยเงยหน้าขึ้นสบตากับคนตัวสูงอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายบอกว่าวันนี้จะไม่ไปทำงาน ก่อนเขาจะอ้าปากหวอ แล้วพูดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเพิ่งนึกอะไรออก อย่าบอกนะครับ ว่าเฮียจะไม่ไปทำงานเป็นเพราะเฟย ไม่ได้เป็นเพราะหนูเฟย แต่เฮียแค่เป็นห่วง กลัวหนูเฟยจะเอาแต่อยู่ในห้อง ทียักษ์พูดไปตามความจริง เขาไม่อยากให้น้องโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง ที่เขาตั้งใจจะไม่ไปทำงานวันนี้ เป็นความต้องการของเขาเอง ที่อยากอยู่ดูแลน้อง กลัวว่าน้องจะอยู่บ้านลำพัง แล้วจะเหงา ถึงแม้จะมีคนงานมากมายอยู่ในบ้าน แต่เขาก็ไม่วางใจ เท่าเขาดูแลด้วยตัวเอง เป็นเพราะเฟยจริงๆด้วย เฟยขอโทษครับ เฮียบอกแล้วไง ว่าเฮียอยากอยู่เอง หนูเฟยจะขอโทษเฮียทำไมครับ ถ้าไม่ได้เป็นเพราะหนูเฟย งั้นเฮียก็ไปทำงานสิครับ แต่ว่า เดี๋ยวเฟยไปด้วยครับ เมื่อเห็นคนตัวโตจะหาข้ออ้างไม่ไปทำงาน เฟยถึงได้รีบเสนอขึ้น ถ้าหากอีกฝ่ายอยากอยู่บ้าน เพราะเป็นห่วงเขา งั้นเขาไปด้วยก็หมดห่วงสินะ หนูเฟยจะไปทำงานกับเฮียเหรอ ใช่ครับ หรือว่าเฮียไม่อยากให้เฟยไปด้วย อยากสิ ทำไมเฮียจะไม่อยากล่ะ แต่ถ้าหากไปทำงาน เฮียก็ต้องอยู่คุยงานที่ร้านนานหน่อย หนูเฟยจะโอเคไหม โอเคสิครับ รีบทานข้าวเถอะ จะได้ไปเตรียมตัว เฟยยิ้มกว้างให้กับคนตัวโต เล่นเอาทียักษ์ อยากจะดึงอีกฝ่ายเข้ามาจูบซะจริงๆ แต่ถ้าทำอย่างนั้น คงโดนน้องงอนเป็นแน่ เขาเลยห้ามใจไว้ หลังจากทานข้าวกันเสร็จ ทั้งสองก็เดินทางมาที่ร้านจิวเวลรี่ของทียักษ์ พอมาถึงร้าน ทียักษ์ก็พาเฟยไปที่ห้องทำงานส่วนตัวของตัวเอง ให้น้องนั่งรออยู่ตรงนั้น เนื่องจากมีลูกค้า VIP อยากจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับแบบเครื่องประดับที่จะสั่งทำพิเศษสำหรับงานแต่งงาน เอาจริงๆงานพวกนี้ จะให้ทางด้านดีไซเนอร์เป็นคนคุยก็ได้ แต่เนื่องจากเป็นลูกค้าขาประจำ เขาก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย เพราะถ้าไม่ไปมันก็จะดูแปลกๆ ทั้งที่เขาเข้ามาร้าน ถ้าเขาอยู่ที่บ้านก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก หนูเฟยรอเฮียแป๊บนึงนะ เฮียจะรีบไปคุยแล้วรีบกลับมา ได้ครับ เฮียไม่ต้องห่วงเฟย เดี๋ยวเฟยเล่นเกมรอ เฟยพูดทั้งยก iPad ในมือของตัวเองขึ้น ซึ่ง iPad เครื่องนี้เฟยได้มาจากทียักษ์นั่นแหละ เขายืมมาเล่นเกมตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว ถึงแม้เขาจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ตั้งแต่กลับมาจากเกาะของเขา เพราะพี่ใหญ่และลมพาไปซื้อแล้วก็ติดตั้งพวกแอปธนาคารและแอปสำหรับติดต่อสื่อสารกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขา ชอบเล่นเกมใน iPad มากกว่า มันลื่นแล้วก็จอใหญ่กว่าโทรศัพท์เยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเฮียรีบมานะ จุ๊บ เฮ้ย เฟยได้แต่อุทานออกมาแค่คำเดียวเพียงเท่านั้น คนตัวโตก็เปิดประตูออกไปแล้ว ปล่อยให้เขา ยกมือขึ้นกุมหน้าข้างที่อีกฝ่ายขโมยจูบ ขี้โกงนี่นา ขอกันดีๆก็ได้ ทำไมชอบทำให้เขาตกใจอยู่เรื่อยเลยนะ ถึงแม้ในหัวจะคิดแบบนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เฟยกำลังยิ้มอยู่ ก็จะไม่ให้ยิ้มได้ยังไงล่ะ นี่เป็นจุ๊บแรกของพวกเขาเลยนะ ก๊อกก๊อก เฟยเขินได้ไม่ทันเท่าไหร่ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทำให้เขาต้องหันไปมองด้วยความสงสัย แน่นอนว่าคงไม่ใช่แฟนหนุ่มของเขาที่เพิ่งเดินออกไปหรอก ลายนั้นคงไม่มาเคาะประตูอย่างนี้ งั้นก็คงเป็นพนักงานของร้านสินะ เข้ามาเลยครับ หลังจากเฟยเอ่ยอนุญาต ประตูก็ถูกเปิดออก ก่อนจะพบว่าเป็นพนักงานสาวสวยที่ยกกาแฟเข้ามา เธอมองมาที่เฟย พร้อมกับทำหน้างงนิดหน่อย แล้วมองไปรอบๆห้องก่อนจะเอ่ยถาม คุณคือคนที่มากับนายหัวเหรอคะ แล้วนายหัวไปไหนคะ กลิ่นตุตุแบบนี้ไม่ว่าใครก็มองออก กำลังจะหาวิธีจีบแฟนหนุ่มของเขาอยู่งั้นหรอ ไม่มีทางซะหรอก เฟยมองดูหญิงสาวด้วยสายตาดุๆก่อนเอ่ยตอบกลับไป เฮียไปคุยงานครับ คุณเป็นพนักงาน คุณไม่รู้หรอ อ๋อ ขอโทษค่ะ พอดีดิฉันมัวแต่ชงกาแฟอยู่ เลยไม่รู้ว่านายหัวไปคุยงาน ไม่จำเป็นหรอกครับ กาแฟน่ะ เฮียดื่มมาจากที่บ้านแล้ว ทำไมคุณพูดเหมือนกับคุณอยู่บ้านเดียวกันกับนายหัวเลยล่ะคะ ใช่ครับ ผมอยู่บ้านเดียวกันกับเฮีย อยู่บ้านเดียวกันหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณเป็นญาติของนายหัว ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลย นึกว่าเป็นพนักงานใหม่ที่จะเข้ามาฝึกงาน พนักงานสาวพยายามยิ้มอ่อนโยนให้กับเฟย เพราะนึกว่าเฟยเป็นญาติของทียักษ์ หากคิดจะจีบทียักษ์ บางทีการเข้าทางญาติก็เป็นอีกทางที่น่าจะเป็นเรื่องดี แต่พอได้ฟังคำตอบกลับมาของเฟย ก็ทำให้เธอยิ้มค้างอยู่ตรงนั้น ผมไม่ใช่ญาติของเฮียครับ แต่เป็นแฟน เข้าใจไหมครับ แฟนที่นอนห้องเดียวกันน่ะ